สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารัตพันธุกรรม ขอพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กุมในเดือน มกราคมพ.ศ. 2565 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่ใบนี้ครับผมสำหรับชาวราศีกุม ก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความ create ความสร้างสรรค์หรือนักคิดหรือนักสร้างสรรค์นักออกแบบนั่นเองแต่ถามว่ามันเกี่ยวกับดวงยังไงคือผมจะทำนายพื้นดวงก่อนแล้วก็ไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับผมแล้วก็พูดถึงดวงจร ดวงจรก็ได้แก่ดวงของเดือนมกรานั่นเอง 2565 ก็ปีใหม่นะครับผม ก็เดือนมกราจะมีอดีตของเดือนธันวาบ้างแล้วก็เดือนกุมภาที่เป็นอนาคตบ้างจะเน้นเดือนมกราเป็นหลักก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเรื่องจากพื้นดวงก่อน เดือนได้ ราศีกุมนะครับผม ก็ได้แก่ดาวยูเรนัสเป็นดาวประจำนะครับผมก็ดาวยูเรนัสเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวมฤตยูนั่นเองนะครับผมสำหรับดาวยูเรนัสคือพวกคนที่มีไอเดียแปลกๆไอเดียของ create หรืออะไรพวกนี้ หรือการค้นคว้าการคิดวิจัยอะไรแปลกๆเทคโนโลยีความก้าวหน้าความล้ำสมัย นั่นเองก็ได้แก่ราศีกุม คิดอะไรไม่เหมือนใครหรอกชาวราศีกุมแป๊บหนึ่งนะครับ มีอารมณ์แปรปรวนเหมือนน้ำที่เทไปเทมา เห็นไหมว่าน้ำเนี่ยไพ่ใบนี้ก็ฟ้องถึงน้ำและน้ำมันไม่ใช่น้ำแบบไม่เชี่ยวด้วยน้ำมันไม่ใช่น้ำแบบไหลเอื่อยๆน้ำมันไหลแบบเนี่ย มันไม่ใช่แบบว่าไหลเชี่ยวมากนะเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงน้ำที่ไหลพอประมาณแต่ว่า มันไหลแบบเป็นเกลียวคลื่นก็หมายถึงว่าไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่มันก็ยังไหลแบบ ดูไม่ปลอดภัยอยู่ดีอ่ะมันไหลเป็นเกลียวคลื่นเหมือนกับที่ราศี กุมเทน้ำออกจากคนโท กระแสมันก็แรงพอประมาณก็คือน้ำที่ไหลแต่ไม่ใช่เป็นน้ำเอื่อยๆหรือน้ำนิ่งมันเป็นน้ำที่มีพลังงานในตัวของมันก็คือกระแสความคิด มันคิดอยู่ในหัวของมัน ก็คือมันคิดแล้วมีเขาเรียกว่ากระแสสมองหรือกระแสความคิดนั่นเองก็คือการคิดการแปรปรวนความ create เราเรียกว่าการคิดอะไรออกมาหรือการจินตนาการความคิดที่ไม่อยู่นิ่ง เราเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันคือความเป็น ธาตุลมความจริงเรียกว่าน้ำนิ่งไม่ได้เราต้องเรียกว่าธาตุลมด้วยซ้ำของชาวราศีกุม นะครับผม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เราจึงเปรียบเสมือนความคิดที่จ้องหรือการทำอะไรบางอย่าง การแนวคิดที่จะปฏิวัติก็ได้ ปฏิวัติในที่นี้คืออะไรผมจะบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่ ส่วนมากมักชอบทำอะไรนานๆหรือเป็นคนที่มีความคิดแบบ เชิงที่แบบว่า บางคนนะอาจจะอยากจะปกป้องมวลมนุษยชาติ ก็คือ ทำอะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะหาว่าบ้า ความคิดไม่ เหมือนชาวบ้านเขา เพราะว่า ผมพูดไปแล้วนะตอนแรกบอกว่า เขาคิดอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านแต่ในกรณีเนี่ยเขาอาจจะล้ำหน้ากว่าทุกคนไปไกลเช่นบางคนบอกว่าชาวราศี สมมติว่าคนคนหนึ่งนะเขาอาจจะบอกว่า ในเอา อะไรนะจะใช้คำตัวไหนที่จะถูกคือผมจะบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่า คิดแบบปุถุชนคนทั่วไป ถึงจะถูกเกิดมาไปโรงเรียน แต่งงานแล้วก็ มีลูกอะไรอย่างนี้แต่ราศีกุมอาจจะไม่คิดเขาบอกว่าเกิดมาแต่งงานหรือว่าอะไรพวกนี้เกิดมาเรียนหนังสือแต่งงานเป็นทุกข์ เขาจะไม่คิดอย่างนี้ครับผมคือทุกข์ก็ได้ต้องมีชีวิตแบบอิสระเป็นโสดอะไรดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีภาระแล้วก็อย่างหนึ่งทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้มันจะมีอะไรที่สร้างสรรค์กว่าแล้วชีวิตก็จะไม่ต้องแบกรับอะไรมาก ก็คือเขาจะแต่งงานมีลูกไปทำไม แต่จะดูขัดกับ ความคิดของชาวบ้านนี่เป็นสิ่งที่ผมยกตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องอะไรอย่างนี้นะ คือเขาคิดแหวกแนวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นถามว่าราศีกุมเป็นราศีที่ อาจจะล้ำหน้าไปไกลกว่าชาวบ้านนะใช้คำนี้ก็คือล้ำหน้าไปไกลกว่าชาวบ้านเช่นชาวบ้านยัง จ่ายเงินแบบ เงินสดแต่ราศีกุมอาจจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเรายังจ่ายเงินโดย ไม่ใช่สิเขาไม่ได้จ่ายเงินแบบอะไรนะเขาแลกด้วยหอยเบี้ยแต่ราศีกุมอาจจะคิดขึ้นมา แบบว่าอะไรนะเขาจะเป็นคนปฏิวัติความคิดไงก็คืออาจจะบอกว่าทำไมเราไม่ใช้ พัฒนาขึ้นมากว่านี้อีกหน่อยใช้ อย่างอื่นแลกแทนเงินสดเขาอาจจะคิดประมาณขนาดนี้ขึ้นมาก็ได้ ใช้อย่างอื่นแลกแทนหอยเบี้ยเขาจะคิดขึ้นมาประมาณขนาดนี้แล้วปรากฏว่าเขาจะเป็นคนที่ปฏิวัติความคิดอะไรเก่าๆ ให้มาเป็นรูปแบบใหม่ๆนี่คือความหมายของราศีกุม และราศีกุมยังเป็นคนที่ผมจะพูดเลยนะว่า นอกจากจะละอิสระแล้วยังเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้ดีทำงานเกี่ยวกับช่างได้ดีเพราะว่าความคิดที่เป็น create และอย่างนึงความเก่งกาจความล้ำสมัยอย่างเช่นว่าคุณจะเห็นราศีกุมบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะบางคนมีความคิดที่แบบว่า ดูเหมือน ความจริงคุณจะเห็นแบบนี้ได้ในหนังนะที่แบบว่า แม่เรียกกินข้าวแล้วลูกอยู่ชั้นสองแล้วก็กำลังประกอบคอมกำลังทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ประกอบคอมหรือบางคนอาจจะกดบัญชีกดทำอะไรบางอย่างที่แบบว่าเห็นเขากดแต่คอมพิวเตอร์อะแล้วคุณเรียกเขาเท่าไหร่แล้วคุณแม่เรียกเท่าไหร่ก็แบบไม่ตอบ คือกำลังทำอะไรหมกมุ่นกับ คอมพิวเตอร์ของเขาหรือบางคนถ้าเกิดไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีก็กำลังแกะงานศิลปะทำอะไรบางอย่างที่ตอบไม่ได้ว่าเขากำลังทำงานศิลปะอะไรบางที ทำงานแปลกๆพวกทำ เขาเรียกว่างานไม้แปลกๆหรืองานประติมากรรมแปลกๆที่แบบยากจะทำยากจะอธิบายได้นี่คือชาวราศีกุมแต่ข้อที่แปลกก็คือวันนี้ไม่เห็นคุณค่าแต่วันหน้าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ย อาจจะกลายเป็นเงิน ไม่แค่1 ล้านนะแต่จะเป็นเงินที่เขาเรียกว่าอาจจะประเมินราคาไม่ได้อาจจะกลายเป็น สิ่งที่ประเมินราคาในอนาคตหรือในโลกนี้ไม่ได้อาจจะประมาณอย่างนี้ดีกว่าคือมันทำคุณค่ากับโลกนี้มหาศาลและต่อไปอาจจะเป็นผมพูดนะ100 ล้านอย่างน้อยไป มันเป็นสิ่งที่แบบพูดไม่ถึงอะพูดไม่ได้อะเพราะว่าเป็นคนที่เก่งเป็นคนมีความสามารถและอย่างหนึ่งเป็นคนที่ต้องอาศัยลูกบ้าด้วย ผมจึงบอกว่าทำไมดาวยูเรนัสถึงเป็นดาวครองเรือนก็เพราะว่าดาวยูเรนัสเป็นดาวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแต่ผมจะบอกว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้สำหรับชาวราศีกุม มันต้องอาศัยอะไรบางอย่างก็คือหมายถึงว่าอาศัยจังหวะและเวลาถ้าสมมุติว่า เขา ทำผลงานศิลปะ แบบปิกัสโซขึ้นมาชิ้นหนึ่งและเด็กคนนั้นอาจจะทำมาตั้งแต่เด็กแล้วพ่อแม่ไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริม ถามว่ามันจะเกิดไหมบางทีเขาอาจจะฉีกผลงานชิ้นนั้นแล้วก็ไปนอนร้องไห้แล้วก็วันต่อมาก็ ลืมไปแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดพ่อแม่สนับสนุนส่งเสริมหรือบางทีอาจจะไม่ต้องอาศัยพ่อแม่สนับสนุนส่งเสริมแต่เขาพยายามด้วยขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองถ้าคนนั้นมีสปิริตแรงกล้าพอแล้วก็อาจจะผลงานชิ้นนั้นอาจจะในอนาคตหรือยังไงก็สานต่อมาเรื่อยๆจนประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ และราศีกุมผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า เป็นชาวราศีที่ ค่อนข้างที่จะหาคู่ยากหน่อยนึง เพราะเป็นคนมีความ create เป็นคน artist และอย่างหนึ่งเจ้านายเนี่ยเรียกเท่าไหร่นะผมจะบอกว่าเป็นข้อแปลกอย่างหนึ่งที่ชาวราศีกุมเนี่ย ไม่ส่งงานทันกำหนด คืออะไร อย่างเช่นว่าเจ้านายไปเรียกว่าเฮ้ย นาย อะไรผมไม่พูดชื่อดีกว่าคือให้ส่งเงินให้ส่งงาน ภายในอีก20วันแต่ราศีกุมอาจจะบอกว่าได้อีก20วันเดี๋ยวส่งแต่ความจริงแล้วปรากฏว่า10เดือนยังไม่ส่งเลยเพราะเขาไม่พอใจที่จะส่งหรือบางทีงานชิ้นนั้นยังไม่ถูกใจเขาเขาก็จะไม่ส่ง ส่วนใหญ่น่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงานไม้งานช่างหรือบางทีก็อาจจะเกี่ยวข้องกับงานอะไรบางอย่างที่เป็นงานประติมากรรมเพราะความเป็น create ความเป็น art ของเขานั่นเอง นะครับผม และอย่างสำหรับชาวราศีกุมเดี๋ยวแถมให้พิเศษว่า ราศีกุมเนี่ย นอกจากจะมีความเป็น art มีความเป็น create แล้ว ยังเป็นคนที่แบบคล้ายๆเหมือนกับว่า ตรงนี้เนี่ยผมจะพูดให้ฟังว่าราศีกุมเป็นคนที่มีความแปรปรวนมีความ พิเศษในตัวเองสูง เพราะฉะนั้นถามว่าค่อนข้างจะควบคุมยาก อย่างที่ผมบอกเรื่องความ art ตรงนี้แล้วความ art ตรงนี้ก็คือเป็นคนที่ควบคุมยากพูด ผมจะบอกนะว่าการที่จะให้ชาวราศีกุมถูกใจได้เนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะรู้ในตัวราศีกุมจริงๆผมพูดตรงนี้นะและส่วนราศีกุมเนี่ยควรจะใช้อัญมณีอะไรเสริมดวง ผมจะบอกว่าควรใช้พวกอัญมณีอเมทิส ก็คือพลอยสีดอกตะแบก นะครับผมก็พูดประมาณนี้อเมทิสถามว่าหาง่ายไหมหรือหายากถ้าเกิดสมมติคุณใช้สีม่วงมาประดับร่างกายเช่นสวมเสื้อสีม่วง แต่บางคนอาจจะไม่ชอบสีม่วงผมพูดตรงๆเรื่องสีนะเรื่องสีอย่าไปแคร์มากถ้า ผมแนะนำให้ใช้สีม่วงแล้วคุณอาจจะไม่ชอบสีม่วง ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่สีม่วงก็ได้ เอาสีที่คุณพอใจจะมีประโยชน์ต่อจิตใจของคุณมากกว่าเช่น คุณชอบสีดำคุณใส่สีดำไปเลย แต่มันอาจจะไม่เหมาะสมกับใครบางคนที่ใส่สีดำคุณก็ไม่ต้องใส่สีดำแต่บางคนชอบใส่สีดำแต่คุณต้องดูด้วยนะว่าถ้าคุณไปงานมงคลแล้วคุณใส่สีดำเนี่ย ผมไม่รับประกันความปลอดภัยของคุณแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า คุณชอบสีไหนคุณใส่สีนั้นแล้วมันดีต่อจิตใจคุณคุณใส่ไปแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมแนะนำอะไรบางอย่างว่าถ้าเกิดสมมติคุณจะใช้ข้าวของใช้ประจำตัวของคุณที่ประดับไปด้วยสีม่วงหรืออเมทิสตรงนี้ผมแนะนำให้คุณใช้เพราะว่ามันจะเป็นพลอยที่ ดีต่อตัวคุณและมันจะช่วยทำให้คุณได้มีชีวิตที่รุ่งเรืองขึ้น อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่เป็นเสริมจิตใจหรือเขาเรียกว่าเป็นมูเตลูนะครับผม มาดูดวงจรพูดซะนาน ดวงจรของคุณนะผมจะบอกว่าดวงเดือนช่วงเดือนมกราคมเนี่ยราศีกุมเนี่ย ผมจะบอกว่าราศีกุมเป็นคนที่คิดอะไรทำอะไรช้า ก็จริงนะแต่ว่าคิดอะไรคิดอะไรเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะช้าแต่ชัวร์ อย่างที่ผมบอกเรื่องการงานไปแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย คุณอาจจะจมจ่ำกับความคิดของคุณมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนมกราคมหรืออาจจะก่อนหน้านั้นหรืออาจจะหลังจากนี้ ไม่มากนะ ก็คือผมจะบอกว่าบางทีคุณอาจจะอยู่ในห้วงของความคิด หรือบางคนอาจจะอยู่ในห้วงของความรักก็เป็นได้สำหรับราศีกุมบางคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาว ถ้าเกิดใครที่ต้อง อายุมากก็ได้นะถ้าเกิดคุณเป็นโสดหรือคุณเพิ่งอกหักหรืออะไรก็แล้วแต่ก็กำลังจะมีความรักหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความรักแต่ผมจะบอกว่า ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ของการแต่งงานไม่ใช่ไพ่ของการที่จะว่าโอ๊ยความรักของคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนมันเป็นไพ่ของการที่มีความรู้สึกดีๆมันเป็นไพ่ของการที่มีความรู้สึกจมจ่อมกับความสุขความสนุกสนานความรื่นรมความรื่นเริงหรือบางทีก็มีความรู้สึกกับอะไรบางอย่างและเป็นไพ่ที่ผมพูดตอนแรกแล้วว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกความเป็น artist ก็คือหมายถึงมีความสุขกับอะไรบางอย่างก็ได้แต่ผมจะบอกว่าถ้าไพ่ใบนี้ใครที่กำลังทำงานอยู่ ทำงานอะไรบางอย่างใหญ่ๆหรือโปรเจกต์ใหญ่โตคือ อาจจะต้องช้าหน่อยหนึ่ง ช้าหน่อยหนึ่งในที่หมายถึงอะไร คือต้องค่อยๆแต่ผมจะบอกว่างานใดที่คุณกำลังจะอยากต้องการให้ประสบความสำเร็จคุณชัวร์แน่ ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ มันช้าแต่ชัวร์และบางอย่างที่คุณกำลังรอคอยให้อะไรบางอย่างเนี่ยผมจะบอกให้คุณรอหน่อย บางทีสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณสำหรับชาวราศีกุม ก็ให้รอหน่อยนะผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วทุกอย่างจะดีไพ่ใบนี้หมายถึงว่าพยายามอย่าไปเร่งชีวิตอะไรมากเพราะชีวิตถ้าเกิดไปยิ่งเร่งมากเนี่ยมันจะยิ่งทำให้พลังชีวิตหรือเขาเรียกว่าเวลาชีวิตเนี่ยยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆให้ดื่มด่ำกับความสุขไพ่นี้ผมแนะนำเลยนะให้ดื่มด่ำกับความสุขของแต่ละรสแต่ละชีวิตไอ้แต่ละช่วงเวลาทุกๆนาทีทุกๆวินาทีเพราะว่าชีวิตแต่ละ ผมจะพูดว่าเวลานั้นมีค่าอย่าพยายามแบบว่ารีบกินรีบอะไรก็ยัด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 เข้าไปแล้วก็ผ่านชีวิตไปโดยที่แบบว่าไม่สัมผัสต่อ เรียกว่าไม่สัมผัสต่อชีวิตอ่ะก็แบบพยายามที่แบบว่าจะพยายามทิ้งเวลาเผาเวลาให้ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้บอกว่าราศีกุมนิสัยอย่างนี้นะแต่ผมจะบอกว่า พยายามที่จะดื่มด่ำทุกช่วงเวลา ถ้าคุณมีคนรักหรือมีอะไรก็อย่าไปทะเลาะกันพยายามที่จะ รักใคร่กันเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของอารมณ์ความรู้สึกที่ดีความรักใคร่ การดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่มีค่าความสุขนะครับผมโดยเฉพาะช่วงนี้คุณอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็ได้คือดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่มีความสุขนี่คือไกด์และคำแนะนำนะครับผมก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกุมในเดือนมกราคมพ.ศ. 2565แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256 THARUSH 256นะครับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีก็ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256นะครับผม THARUSH 256ที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม เวลาก็วิธีการทักเข้ามานะครับผมก็ทักเข้ามาดูลายมือทางออนไลน์ก่อนนะครับทางออนไลน์ก็คือทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256นะครับผม THARUSH 256ก็ จะดูลายมือก็ได้จะดูไพ่ซีก็ได้หรือจะดูทั้งสองอย่างทางออนไลน์ก็ เวลาทักเข้ามาก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดให้คุณบางท่านที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณก็เป็นได้บางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผมนะครับ ก็เวลาทักเข้ามาก็เวลาที่ทักเข้ามาเนี่ยผมจะไม่อัดเสียงส่งไปผมจะไม่พิมพ์ส่งไปนะเวลาดูนะเวลาดูผมจะดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์บางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการ เวลาดูเนี่ยผมจะดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ ผมจะพูดว่าผมก็เต็มที่ในการดูนะก็คือหลายคนที่มาดูกับผมก็จะรู้นะครับว่าผมเต็มที่ให้การดูแค่ไหนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เต็มที่กันนะครับผมให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตให้คุณกันไป ก็มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานนะครับ คือมีดูไพ่ยิปซีมีดู VIP นะครับผม VIP นี่มีดูไพ่ยิปซีลายมือโหงวเฮ้งก็ตัวเลข4อย่าง แบบชุดใหญ่ไปกระพริบนะครับผม4อย่างจุใจเต็มที่4อย่างนะครับผม แบบ VIP ก็หลายคนมาดูกับผมก็ชีวิตพัฒนาไปหลายคนบ้างแล้วบางคนมีฐานะการเงินที่ดีขึ้นบางคนร่ำรวยแล้วก็รวยขึ้นกว่าเดิมหลายคนพัฒนาชีวิตไปหลายคนมากแล้วนะครับผม ก็ หลายคนก็มีชีวิตต่างๆที่ดีขึ้นอย่างผมจะพูดว่าต้องมีแรงใจในการพัฒนาตัวเองที่แรงกล้ามากเท่าไหร่คุณก็จะมีภาษีในการมาดูมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมก็ผมก็ช่วยหลายคนให้พัฒนาชีวิตไปหลายคนมากแล้วนะครับผม ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือที่สำนักงานเหมือนกันคือมี ลายมือ PVC นี่แบบดูธรรมดานะครับที่สำนักงานก็คือมีลายมือ PVC จำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่งส่วนแบบ VIP นี่ก็เต็มที่กันไปเลยนะครับผม ก็3แบบออนไลน์ VIP ที่สำนักงานแล้วก็ธรรมดาที่สำนักงานใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับผมก็ ผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็ใครนอกคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของ วันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ